สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เรามาฟังสรุปเล็กๆสั้นๆกันนิดนึงตามความคิดเห็นของดิฉันหลังจากที่สาวิตรีได้ออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะคะ ค่ะอย่างที่ดิฉันพูดไว้ในไลฟ์เมื่อเช้าว่ามี สหายจำลองเนี่ยขึ้นไลฟ์แล้วก็พูดถึงว่าตำรวจมาทำไมอะไรยังไงแล้วก็มีการส่องไปเห็นรถคันหนึ่งนะคะ โดยที่สหายจำลองก็บอกว่าเดี๋ยวไว้รอให้เจ้าของบ้านเจ้าของช่องเข้ามาพูดเองแล้วกันแต่เห็นว่ามีตำรวจมาแล้วก็มีมาหลายคนโดยฉันมีคนถามขึ้นมาฉันยังไม่ได้ไปดู แต่คิดว่าพอออกมาอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะต้องมีช่องหลายช่องที่กระโดดงับแล้วก็ตำแจะตายแน่สำลีตายแน่โดนแล้วโดนแล้วสารพัดเรื่อง ถามดิฉัน ตอบว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเรื่องคดีที่มีตำรวจมาส่งหมายอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคดีที่ชัยนาทอยู่อาจจะมีการมาส่งหมายเรียกตัวหรืออะไรยังไง หรือเป็นหมายจากศาลที่ให้ตำรวจส่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าดิฉันยังฟันธงไม่ได้แต่ก็พูดไปตามที่คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ต้องเอาไปไอ้ขาหมูยังไม่ทันรู้อะไรเห็นคลิปเดียวของยายจำลองเอามาทำแล้วนะคะเป็น4คลิป8นาทีโดนแน่อย่างนี้เป็นภาพเดียวเป็นเรื่องเดิมๆโดยที่ตัวเองก็ไม่มีความรู้ว่า ที่มานี่คือตำรวจหน่วยไหนตำรวจอะไรมาเพื่ออะไรไม่รู้เลยแต่ทำได้4คลิป แล้วก็บอกเป็นวรรคเป็นเวรแล้วต้องเป็นป่าไม้มาตรวจอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่ตอนนั้นไอ้ที่ลงไปยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ในที่สุดสาวิตรีก็มาขึ้นไลฟ์อย่างที่ยายจำลองบอกว่าเดี๋ยวให้รอให้เจ้าของช่องเจ้าของบ้านเข้ามาพูดเองมาเล่าเองสาวิตรีก็ขึ้นไลฟ์ แล้วก็ในไลฟ์หนึ่งของสาวิตรีเนี่ยมีการพูดว่าคือวันนี้เขาดีใจเหนื่อยมากเพราะว่าต้องพาไปดูพื้นที่ตอนคราวที่มาคราวนู้นตำรวจบอกจะไปดูที่ถนนเส้นนั้นเขาก็พาไปดู มีคนไปร้องเรียนอีกว่าไปดูผิดที่ไปอย่างนี้จะให้ไปดูที่สวนหวายสวนกล้วยซึ่งจริงๆมีการดูไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ตำรวจมาอีก ตำรวจของทางป่าไม้มาอีกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาอีก เป็นชุดเดิมที่เคยมาดูแล้วทั้งสองที่นะคะ ชุดที่ไปดูที่สวนหวายที่หนึ่งชุดที่ไปดูที่ช่างวาที่หนึ่งสองชุดตอนแรกต่างกันตอนนี้ทั้งสองชุดมาแล้วก็มีหัวหน้าสูงขึ้นมาอีก มาดูกันครบถ้วนกระบวนความหมดทุกคนแล้วนะคะอยากจะรู้ว่าถ้า หลังจากที่มาครั้งนี้แล้ว ถ้า มีผลการ ตรวจตามเรื่องร้องเรียนแล้วไม่พบว่าสาวิตรีเจ้าของ ที่อะไรพวกนี้หรือใครมีการกระทำผิดกฎผิดระเบียบการอยู่ร่วมกันของป่ากับชุมชนอยากจะรู้ว่าพวกนักร้องจะเล่นอะไรอีกยังจะร้องต่ออีกไหมจะต้องให้มาดูทุกเดือนทุกปี พอเขาบอกว่าไม่ผิดก็จะไปเล่นงานเจ้าหน้าที่อีกหรือเปล่าตรงนี้แหละค่ะ ที่ต้องรอดูกันแต่สาวิตรีบอกว่าสาวิตรีวันนี้เหนื่อยมากแต่โล่งใจอยากจะดูตรงไหนไปชี้ให้ดูหมดเขตอยู่ตรงไหนบอกให้ดูหมดแต่ปัญหาก็คือ พอเจ้าหน้าที่ไปดูเขตแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปตรงหัวใจสีแดงดวงใหญ่ที่เราเห็นพื้นหลังนั่นนะคะ ตรงนั้นเป็นอะไรคะ มันเห็นชัดขนาดนั้นมันต้องใหญ่มากนะคะ ตรงนั้นมันเหนือตีนภูเหล็กไฟนะคะ ตีนภูเหล็กไฟมันยังอยู่ในส่วนที่ชาวบ้านอย่างไอ <coughs> สวนยางอะไรพวกนี้เป็นตีนภูเหล็กไฟกันแล้วนะคะสวนมันอะไรพวกนี้เหนือจากนั้นขึ้นไปอีกหน่อยนึงจนเห็นจากไกลๆชัดๆเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ แต่ไอ้ที่เห็นที่มันโล้นไปในป่าแหว่งไปเนี่ยเพราะอะไรใครไปถากตรงนั้นล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่เขาเห็นชัดกว่า มีคนแจ้งความสาวิตรีว่ารุกป่า ซื้อขายที่ป่ากัน แต่จุดที่สาวิตรีอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ เข้าอยู่ในโครงการของที่คทช.ซึ่งมีคน ได้ประกาศการครอบครองทำกินเอาไว้ที่คทช.อย่างที่เราบอกเนี่ยมันจะมี9ข้อ ถ้าชื่อตรงแปลงตรงโอเคชื่อไม่ตรงแปลง อันนี้ ต้องไปดูว่าเป็นทายาทไหมถ้าชื่อไม่ตรงแล้วไม่ตอบแล้วไม่ใช่ทายาท ต้องไปดูว่าได้มายังไงได้มาเมื่อไหร่ มีไปดูข้อที่9ต้องไปดูข้อที่9ต้องไปดู8ข้อก่อนไม่ใช่ค่ะ1 ถึง 8ก่อนว่า เป็นอะไรยังไงที่สามารถที่จะไปทำตรงนั้นได้ไหมถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งผิดไปต้องไปดูข้อที่9ที่ คณะกรรมการคณะอนุกรรมการคทช.จังหวัดมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้ที่ของสาวิตรีอยู่ใน จุดกฎระเบียบข้อนี้ก็คือว่าชื่อไม่ตรง แต่ต้องไปตรวจสอบว่าเข้า8ข้อแรกไหมถ้าเข้าหมดไม่เป็นไรถ้าไม่เข้ามาดูข้อที่9ทุกอย่างมันอยู่ในระเบียบผ่อนผันมันมีกฎมีเกณฑ์ของมันมาตรวจแล้วเจ้าหน้าที่ชุดแรกก็บอกแบบนี้ เอามาอีกชุดหนึ่งเอาหัวหน้าของทั้งสองชุดมา ถ้าเขายังบอกแบบเดิมพวกคุณจะหยุดกันไหมคะ หรือจะต้องเอาให้ตายให้ได้เอาจนกว่าชาวบ้านกกอกจะโดนกันทุกรายเพราะว่าเจ้าหน้าที่เล็งเห็นไอ้ข้างบนแล้วเนี่ยนะคะ ใครเป็นที่ที่ถากขึ้นไปจนไอ้ตีนภูนี่มันโล้น คุณนึกดูตีนบางคนในหลังตีนมันจะมีขนอยู่เหมือนมีคนไปถากขนหลังตีนนั่นแหละค่ะ ใครเป็นเจ้าของที่ตรงนั้นใครเข้าไปถากไปทำตรงนั้น ระวังนะคะ มันติดอยู่กับที่ใครไอ้คนนั้นเราจะต้องโดนสอบโดนซักเพราะคงไม่มีใครคิดจะไปถากเอาดื้อๆที่ไปติดที่คนอื่นโดยมากวิธีการลุกที่นั่นอย่างที่ไอ้พวยเคยเห็นไหมคะที่สวนยางเท่านี้ถากเพิ่มถากเพิ่มถากเพิ่ม แต่พอเข้ามาตรวจวัด GPS เขาให้แค่ที่ วัดไว้เท่าเดิมปีที่แล้วถึงได้มีบอกว่าโอ๊ยเขาให้แค่นี้เขาให้แค่นี้นั่นก็คือคุณถากเพิ่ม มันมีสคบวมแล้วก็ยังมีสทกบวมนะคะ ขอไว้เท่านี้ขอทำกินอยู่เท่านี้ทุกปีขยายไปทุกปีขยายไปทุกปีขยายไป หวังว่าวันไหนที่เขาให้โฉนดหรือให้เอกสารสิทธิ์อย่างอื่นตัวเองก็จะได้ตรงนี้อันนั้นแหละค่ะไอ้คำว่าบวมในเอกสารสิทธิ์ที่ดินทั้งหลายเนี่ยมันมาจากแบบนี้ค่ะ ทำอยู่แค่ตรงนี้แต่ถากเอาไปเรื่อยถากโอมไปเรื่อย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ถ้าถากไปทั้งภูเดี๋ยวมันก็จะเป็นภูหัวโล้น ตรงนั้นแหละค่ะตรงรูปหัวใจนั่นแหละที่จะโดน ใครเป็นเจ้าของ เตรียมหนาวดากได้เลยค่ะ เห็นไหมคะแล้วมันตรงกับที่เคยพูดไว้ไหม เขาตรวจไปทีนึงแล้ว ถ้าคุณจำกันได้ในตอนที่มาตรวจครั้งแรกชาวบ้านกกอกหลายคนไม่พอใจ เพราะมันมีกรณีแบบอย่างเงี้ยหลายคนทุกคนกลัวจะโดนตรวจ แต่ใครที่เป็นกรณีแบบสาวิตรีไม่ต้องกลัวนะคะให้มาตรวจซะเรียบร้อยจบไป เขาก็จะได้ระบุไปเลยว่าเอาตกลงตอนนี้ พิกัดนี้ไม่ใช่ชื่อเดิมนะเป็นชื่อคนนี้นะ เดี๋ยวเวลาคทช.เขาคณะกรรมการเขาลงมาเดินสำรวจจดชื่อจดแปลงมันจะได้ตรงเรียบร้อยกันไม่ต้องไปมีปัญหาอะไรอีก ทำซะค่ะ แต่ไอคนที่ควรจะกลัวคือประเภทนี้ค่ะ ไอพวกขยายที่ทำกินโดยไม่ได้รับอนุญาต มีอยู่แล้วถากเพิ่ม ปีนี้ถากจิตหนึ่งปีโน้นถากไปอีกจิตหนึ่ง ปีนี้ปลูกมัน5 ไร่ พอปีหน้าไม่รู้อีท่าไหนปลูกมันได้10 ไร่ ถ้าไม่ใช่ถากตีนภูแล้วมันจะคืออะไรคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ชาวบ้านกกอกกลัวตรงนี้แหละที่เขาบอกเตือนกันว่าระวังเด้อชาวบ้านจะเดือดร้อนไปด้วย ของสาวิตรีไม่มีการรุกป่าเขาตรวจทีแรกไม่มีการรุกป่าแต่มีสิทธิ์เข้าไปตรงนั้นได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้ไม่ได้มีการซื้อขายกันเขาก็ชี้แจงแล้วว่าเขาครอบครองอยู่แล้วเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วเขากลัวจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ ก็เลยให้มาแบ่งกันมาทำกัน มาด้วยกัน ตรงนี้มันมีการลุกป่าเพิ่มไหมคะแต่ไอ้ตรงหัวใจตีนภูตรงนั้นน่ะเห็นชัดเจนค่ะ ถ้าปล่อยไปจะลุกไปเรื่อยๆ อันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาเห็นกับตาเองไม่ต้องมีใครแจ้งพอมายืนชี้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 อ้าวแล้วข้างบนนั่นของใครอ่ะทำไมมันโล่งขนาดนั้นมันภูเขานะอันนั้นมันป่าไม้นะมันยังไงกันล่ะเนี่ย พอดีมีหัวหน้ามาด้วยหัวหน้าจะต้องถามว่าอ้าว แล้วมาคราวก่อนไม่เห็นเลยว่าเขาถางตรงเนี้ย อาจจะบอกว่า คราวก่อนไม่มีนะครับนั่นก็คือว่าเพิ่งถางหมาดๆเพิ่งถางหมาดๆคราวนี้มันถึงได้เห็นหรือเปล่า จุดนี้แหละค่ะที่เขาเตือนกัน ว่าไอ้คนข้างนอกคิดอยู่แค่ว่าจะรังแกสาวิตรีแต่ไม่ได้คิดว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนยังไง ที่นี่คือความจริงค่ะ